โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่ <laughs> กันในเกม LINE PLAY นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง อะไรวะ เรื่อง การประจานนะครับ การประจานคนนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่รู้อะไรนะครับ คือ แค่ อะไรอะ แค่การแค่โกหกอายุถึงต้องกับประจานอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ผมแบบ คือแบบเจอบ่อยมากอะ อะไรอะ โกหกอายุอะไรประมาณเนี้ย โกงอายุ คือ <laughs> มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็น เฉพาะของ อะไรอะ มันเป็นโลกของ LINE PLAY หรือเปล่านะครับ ที่จะแบบการโกหกอายุเนี่ยมันผิดนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้หรือ แต่ละตัวบุคคลของบุคคลนั้นนะครับ หรือหมั่นไส้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งการประจานอายุเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องเล็กมากครับ เล็กนิดเดียว เล็กมาก เอ้ยไม่ใช่การประจานอายุ การโกหกอายุเนี่ย คือมันเป็นเรื่องนิดเดียวจริงๆฮะ ก็ มันไม่ถึงกับใหญ่โตอะไรฮะ แต่ถ้าแบบโกงอะไรโกงแคส ผอจอไม่ส่งอะไรเงี้ย อันนี้ก็อยากประจานก็ประจานไปนะครับ ก็ไม่มีอะไร หรือว่า คนที่ประจานเนี่ย ไม่ใช่ดิ สำหรับตัวเกม LINE PLAY เนี่ย มันจะแบบอายุคือ ถ้ามีคนโกหกอายุคือ เขาหมั่นไส้กันใช่ไหม นี่โลกของ LINE PLAY นะครับ คือแค่โกหกอายุถึงต้องกับประจานนะฮะ ผมก็มีเหมือนกันโกหกอายุ ผมเจอบ่อยแต่ก็ปล่อยมันไปฮะ ก็ไม่ยุ่งอะไรเนาะ เขาแค่โกหกอายุ ไม่ได้ทำความวุ่นวาย ไม่ได้ทำเสียหายอะไรกับเรา บางคนก็ อาจจะเสียหายในบางเรื่องนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แบบ เหมือนว่ามันเคืองใจอะเนาะ แค่โกหกอายุ ถึงต้องกับประจานกันนะฮะ ก็คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย